ทักทายตอนบ่ายๆ ครับเพื่อนๆ ได้มานาพ่อใหญ่ตาเสนคือเก่าครับ มาเบิ่งรถไถเพิ่นไถที่ปลูกหัวสิงไคปลูกข่าให้ครับ ทางโน้นกำลังไถอยู่ครับ กำลังพรวนดินอยู่พี่น้อง กำลังแทงคลองครับ ดินแข็งๆ <laughs> แต่รถใหญ่ก็ยังบ่อยากเข้าครับผม เพื่อนๆ เบิ่งเอา เบิ่งนำกันไปครับ นี่คือกำลังไถครับ นี่คือบ้านสวนอยู่ฟ้านายูโร บ้านสังแป้นครับ ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเฮา พ่อใหญ่ตาเสนก็ได้ปลูกต้นแค ปลูกข่า ปลูกหัวสิงไค ปลูกบักพร้าว บักม่วง ลิ้นจี่ครับ ลิ้นจี่มีอยู่ต้นหนึ่ง <laughs> บักม่วงครับ เบาใต้ก็มีห้าต้นครับ ประมาณห้าต้นหกต้นครับผม พอได้กินอยู่ นี่คือวิถีชีวิตของชาวสกลนครครับ เบิ่งนำกันครับผม ได้แทงคลองลงข่าครับ ลงหัวสิงไค ประมาณนี้ครับ นี่คือรถก็ยังทำงานอยู่ครับ กำลังทำงาน ได้ใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์แล้วครับ คู่มื้อนี้ประยุกต์ขึ้นมา แต่ก่อนก็ใช้ไถไม้ ใช้ควายไถลาก เดี๋ยวนี้ใช้แรงงานรถเบิดครับ เครื่องยนต์เบิด ต้นแคครับ ก็ได้ผลผลิตเพิ่นมาหลายแล้วครับ ปลูกไว้ก็ออกดอกแทงดอกมาให้เฮาได้เก็บผลผลิตเพิ่นครับผม พอได้ครับ เบิ่งกันครับ ไปโดนๆ ครับผม นี่คือเพิ่นกำลังไถ พรวนไถขึ้นมา ของวิถีชีวิตของชาวเมืองสกลครับ จังหวัดสกลนครครับ นี่คือวิธีการพรวนดินครับ ครับ ไงกุ๊บพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปลงหัวสิงไคใหม่ก็ต้องพรวนดินใหม่ครับผม เพื่อนๆ ดินก็แก่นก็แข็งครับ ฝนบ่ทันมาตก ฝนก็ตกมาลองปองแปงครับ บ่พอสิเปียกสิหงอิหยัง เพื่อนๆ เลย บ้านช่างแป้น บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อ ครับ <laughs> ครับ นี่คือที่ทำกินครับ <laughs> ทำปลูกข่าปลูกตะไคร้ เฮ็ดไปตามวิถีชีวิตของชาวบ้านประมาณนี้ครับ บ้านๆ เฮาก็เฮ็ดปลูก บ่ปลูกอย่างใดก็อย่างหนึ่งแหละครับ ต้องปลูกอยู่กับไฮ่กับนา อยู่กับฮั้วกับสวนครับ อยู่กับชีวิตประจำวัน นี่ครับ ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจของพ่อใหญ่ตาเสน ขอฝากนี่เด้อครับ เพื่อนๆ <laughs> ครับ กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่ตาเสนนะครับผม ได้มีคลิปใหม่ๆ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปขึ้นมาอีกครับ คือ <coughs> พรวนดินครับ เพิ่นไถพรวนดิน คลิปนี้ก็ขอปิดไปเพียงแค่นี้ครับผม รอชมคลิปหน้าครับ จะได้คลิปออกมาอีกใหม่ๆ มาให้พี่น้องเพื่อนๆ เฮาได้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงครับ ทุกคนทุกครอบครัว เฮงๆ ปังๆ เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ